ไผไหม้หดเข้า ทักทายสบายดีพี่น้อง โอ้ยส่องหน้าตาคลิปเพิ่นจบซ้ำ ยิ่งแม่ก็สิเปลี่ยนบ่อนนอนไปเรื่อยๆ หมาคาบอิหยังมาวะ ทักทายสบายดีกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิได้คลิปหยังอีกพี่น้อง อากาศพี่น้อง ส่งให้น้องยังบ่ทันตื่น หือ หายแล้ว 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 บ่จบเหมือนเดิมพี่น้อง คลิปเราก็ไม่จบเหมือนเดิม ขี้นก ตาจ่อย ตาจ่อยก็ย้ายบ่อนอน ออกมานอนนอกได้หลายคืนล่ะ สองเดือนได้พี่น้องเอ้ย ครบรอบสองเดือนแล้วได้ โอ้ย แม่นี่คือว่าบ่เฮิง นิสัย หือ เอ้า คือว่าแม่ใส่หมอนให้ อีเอื้อย ผู้ อีน้อง หัวไปเล็บเสบแล้ว โอ้ย บ่เสียนเอาหัวตัวเอง อืม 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 แม่บ่ได้ใส่ถุงตีนให้มาใส่ถุงตีนมาเย็นเด้ ไถ ผู้ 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 ผู้มัน อ้า ตัวถีบผ้า ถีบบ่ออกแล้วก็เหี่ยว โอ้ย หมาเอ้ย ป๊าดโธ่ สามปีตลาดน้อยมาเทื่อหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ตลาดลงทาง เอาสู้เอาเพื่อมันสิมาดิตลาดน้อยนี่ ยกเบิดคันนี่เป็นอะไร อือ ได้ไหมหมักแตงมีบ่
แกงบ่มีนะ
น่ะ
แกงขาดตลาดแกงก็บ่มี
อีหยังอันนี้น่ะ หอย โอ้ หอยจูบ
หอยจูบ หืมมะม่วงนี่หำ
เออ เดี๋ยวเอาหมักม่วง
อืม
เออ ทงเขาได้หมักม่วงนี่
สิบพัน
เอาหยังเด้ว่าให้หมูเนาะแอกแอกอยู่นะกะอิหยังสารนี่มีน้ำซุปพร้อมนี่
เออข้าวมันไก่อะนะ
ฮะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
อืมข้าวมันไก่
หิบเอาเด็กๆเหมือนเดิมบ่เด็กๆว่ะ
อ่า
ไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนเดิม
พูดว่าล่ะ
โอ้ปลาดุกพัน
เออปลาดุกอันนั้นน่ะ
ทงเท่าใด
ฮะสองห้าสองห้าพันหืมนี่บ่
จักโตวะ
จักเดก็เฮ็ดเป็นอันอาหาร
แต่เก่าคือทงสาวพัน
อืมแม่นอยู่แต่ก็
<laughs> ในใช้บ่มันสองโตหนึ่งบ่
ว่าบ่แม่นดอกว่าแต่ก็สองตัว
เอ้อนี่น่ะแต่สิได้ศาสนาดิสองโตหั่นดิ
เบิ่งเบิ่ง
แม่นแต่วะหั่นดิสองโต
สองตัวเนาะตัวนี้อันนี้สองตัวอะไรตัวนี้สามตัวตัวนี้เนาะ
อือ อืม สาม
สาม
สามกับ
สี่สี่ตัวตัวนี้ตัวน้อยนี่ตัวใหญ่
สี่ สี่หางตัวน้อย โอ้ยปลาดุกน่ะสองโตสองหาพัน
นี่มันรัก
บ่ซื้อแต่ว่าบ่ได้ซื้อว่าเมื่อคืนนี่ตัวเดียวยังสี่พัน
บ่ว่า
แม่นซะบ่
อืม
อ่ะบ่ได้ซื้อว่าเมื่อคืนนี่ใช่ปลาดุกนะ
หมด
นี่มันน่ะมีตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อยตัวนี้ไอ้ตัวนี้
โอ้ย พอได้ซื้อว่าเมื่อคืนนี่จักกูสิว่าซ้ำใหญ่อยู่หักตัวหนึ่งสักสี่พันจักกูสิว่าซ้ำปลาดุกเนาะใหญ่น้อยจำได้ปลาดุก
อืม
อืม
ตัวหนึ่งสักสี่พัน
สิ
นะเช้านะลูก
เอาปลาดุกบ่หรือเอาซี้นหมูเท่าใดซี้นหมูนี่
เออ
ยี่สิบ
ใช่แล้วเช้าตัวใด
ซี้นหมูสี่สิบ
แง่แง่
กูก็เอาปลาดุกพู้นแหล้ว
อืม
ตลาดพ่อกระเทินใช่ไหมฮะตลาดพ่อกระเทิน
เขาบ่ได้เที่ยวทางนี้เหยเนาะ
เออแม่นอยู่เฮ้ย
เอาเอาปลาดุกถุงหนึ่งเด้อ
เอาตัวใดตัวสองหรือตัวน้อยเอาตัวน้อยตัวใหญ่
เออ
เอาตัวน้อยหั่นแหละมันจะคู่แขวกัน
น้อยมันจะได้หลายเนาะ
ไปเล่นอยู่ป่านะ
อือ
อืม
ตัวใหญ่ผัดปิ้งเอามะม่วงอีกถุงหนึ่ง
มะม่วงท้องเท่าไรเหรอนี่
อืม
ถุงสิบพัน
สิบพัน
เออเอาไอ้ไม่ตกหนึ่งจะเอาท้องหนึ่ง
เอื้อยตื่นแล้วหมดเอ้ย หายแง่แง่อยู่ห่ะหันดีหายดูเบิ่ง
ลูกมะม่วงให้ลูกท้องหนึ่งเอามานี่มา
อาชมมาไปตากล้องวางกล้องเรือป่าเปิดเลย
เออเอา
หวาน
เอาไม่ต้องกินเพลงโฟกอยู่
หวานเดี๋ยวเราจะกินหวานของเราจองท้องเท่าไร
กินอะไร เอาไหมเอากิน
เอา
สิบพัน
เอาจากได้ตัวได้สรุป
เอาแล้วจะไปกินหลินอยู่ป่ามันยังบัดนี้
ใส่
มึงจะยังไรไปโขกนะ
บ่ <laughs> เอากินข้าวปุ้นแล้วอยากได้แนวกินเล่นอยู่ป่าเด้
คนอยากได้แนวกินไปกินอยู่ป่าแนวกินเหล่นไปกินอยู่ป่า
อะไร
อิหยังคือสิไปป่าอีก
น้องอีเอื้อยไป
มึงเอานี่เด้อข้าวผัดมีมึงสิเอาบ่อ้าย
เอาบ่นี่ไร
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวมึงสิเอาบ่ข้าวผัดนี่
จะได้อีหมดบ่เอาเอาบ่หมดข้าวผัดแม่ป้อนข้าวผัดกินบ่ลูก
คนบ่เอา
เออข้าวผัดนะให้ร้อยนะ
เฮ้อเอามาเอาข้าวผัดให้ร้อยหอย
อิหยังเนาะ
หอยหอยจูบ ก็พัดบ่
เอาข้าวผัดอืม
ลูกเดียว
ไปเอาข้าวผัดไปลูก
บ่กิน โอ้ผมคิดว่าถ้าพ่อว่ามัน
อืม
เอาเลยเลยไปที่โคกเอาเลยเรื่องอย่างเด้อ
หวายหาเลือกอยู่นี่เนาะ
ได้มาขัวมีชู
อืมตัวกับนี้
เอา
เอาไปเอาอันนี้ก็อยู่เลยนะ
พัน ห้าพันมาขัว
มาขัวกับปลาดุกบ่ชูเอาอยู่
เอาเอาปะแม่ซื้อเมื่อปลาดุกเขาซื้อเอาให้แม่นะ
เด้แน่นี่
เอาบ่มาขัวนี่
เอาเอาเอาปลาดุกนะ
ถั่วไว้ตำ
ยังไงอย่าเผาอยากอย่าเผาอยาก
อืมอืมอืม
เอ้ยเอาหมกม่วงนี่ให้ลูกคอยแน่
จุกเอ้ยหมวยแล้วแล้วด้วยฉันหนู
เอาแล้วแล้วก็ยากเขาก็ทึกนึกน้องอีก
หาพันบ่มาขัว
กินบ่
โอ้ของลูกของเราเบียกสุกปานได้เนาะ
หืมมาจุกบ่ตอนนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
แต่มันถูกเอา
น้องความเล่าเลย
พอได้มาถั่วนี่
ของลูกข่อยละคือได้ดีแท้น้อยพร้อม
เนาะ
พอได้
โอ้
แจ็คเลย
มาถั่วนี่
ฮะ
เหลือเลือกรุ่นให้ข่อยเด้อ
หาหาพันหาพัน หาพัน
เหลือเลือกรุ่นให้ข่อยเด้อ
เอาแล้วไม่ได้
น้อยจับกล้อง
อืม
หน่อยข้ากล้อง
มันแตงบ่มีเนาะแตง
แตงบ่มีในตลาดก็บ่มีแตง
เสียยังแม่
ฉันเอาเลยเด้อหมักถั่วนี่
เอาหวานนะพอ
คือให้พอไอ้หมูมาเลือกเอาอันไปซื้ออันน้ำเคี้ยวหายคืนนี่เป็นอะไร
มันบ่มีเออจ้ะโหย
ถ้าเคี้ยวอยากน้องเคี้ยว
กูก็คิดอยากอยู่ได้ กูสิมีแห้งปาก
หอยมันก็หน่อยๆก็สิเอา
จ้ะ
อืม
เออ
แกงมา
หอยจูบ
หมักถั่วอยู่นี่
บอกนะแม่เอ้ย
เออ
เออเอา
มันน้อยโพดน่ะขี้ข้านต่อย
แยกเบิ่งตัวนี้ไข่เนาะ
อืมได้ก็เลย
ก้น
น้อยนั่น
หอยแข็งกันน้อยๆแล้วจังกันนะ
เนื้อก็ได้ขี้ข้านต่อยก้นมันก้นนี่น่ะนี่อู้
บอกกูได้ขี้คร้านบ่
สั่นอยากจูบบุเหมือนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ได้เนี่ยเอากลับ
อัน เอากาบ
นานๆมาที่มาวุดคันไปเลย
อืม
บอกมาเวลาไปคิดเดี๋ยวไปเข้า
แม่ขนมมันนี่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 
อืม
นี่ เด่นน่ะ
นั่นก็จะเอาบ่
มึงจะเอาอันนี้บ่
เออ
ถั่วนะเอาบ่
เอาเอาอันนี้ให้ชมป้าแล้วได้สิเป็นแสนเลยนี่นะ
อืมอืมอืม
กายเลยแสนนะ
อืม
จะเอาบ่ถั่วนี่
บัวกับผักสมผักคือบ่เป็นตาแซ่บ
อืม
ของลูกมึงเอาขนมมานะ
แล้วจะเอายังก็ เท่าไรน่ะหาพันบ่
เอาของข่อยปลากับมังม่วงนะ
ไม่รู้
หาพันบ่หรือสิบพัน
กะหาพันน่ะแบ
เออพอดี พอดีของแองน่ะบ่หาสิบพันพอดี
กูก็สร้างชิมหาเลยนี่อีแม่ก็ไปได้เลย
อันนี้ก็หาอันนี้ก็สิบพัน
ปลาดุกกับบักม่วง
เอารถกับหมักม่วง
มะม่วงนะบรุษติใส่กระตาไปขายต่ออีกจ้ะ
เนาะ เก้าหา
ของข่อย
เหลืออยู่สิบหาเนาะเหลืออยู่
ของข่อยนะพอดีสิบพัน
เก้าหา เหลืออยู่สิบหาก็เหลืออยู่ห้าพัน
อืม
ห้าพัน เป็นแต่ปลาดุกกับหมักม่วง
อืม ยายเด้
ของยายมีแต่เช้าพัน
สามพันตัวนี้เด้จ้ะ
เอายังก็สาวพันมีแต่สิบพันเลยนี่
ป้าน่ะมีแต่
สิบหานี่เด่น
เออกับอันเออกับอัน
เบิดแต่ผู้ละเศร้าเฮาคือเบิดหลายแต่หาสิบ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้นะ
หาพัน
หา
เออสิบห้าพัน
โอ้ยคือเจ็บท้อง
ไม่ใช่มักทั่วนะซะละ
เนี่ยมาทั่วนี่
มาถั่วอีลาบซื้อแล้วก็พอแล้ว
เอาเลยเด้
อืม
อ้าว กูซื้อก็กูกินแล้ววะ
ตอนนั้นไม่เงินทอนนะ
กูซื้อบ่มึงพอมึงก็บ่ได้กินแล้ว
ตัวนั้นเนาะ อืม
มึงก็เอากว่าห้าพันนี่นะมักทั่วนะไว้ตำ มันเหลือห้าพันพุ่นน่ะเอากว่า
ประกาศข่าวนี่ด้วยจ้ะ
สิบพัน
เอาของข่อยนะ
จะใช้ยังแม่
เออ
ข้าวปุ้นทงหนึ่งห่อกาบอันหนึ่ง
บสี่สิบพันเด่นนี่นะ
ข้าวผัดอันหนึ่ง
อืม
อืม
มะม่วงอันหนึ่ง
มันอีหยังหาอันนี้นะเขาอี
อย่าเผาอยาก
แล้วก็อัน
หยัง
นะลูกอย่าเผาอยากไร
อันนี้กับอันนี้กับพอดี
อีหยังไรนี่นะ
หาสิบแต่ว่า
แม่เขามันไก่เอานะแม่
ห้าสิบเนาะ
เออมักสลี
พอดีเนาะ
ชิมบ่
ข้าวผัดสิบ
อ่าเสียหมก
เออเออเออ
เอาหาอย่าง
ถั่วนี่
ห้าสิบ
ข้าวผัดนะสิบหรือหา
เขาให้อ่ะ
ห้า
ข้าวผัดหาบ่ห
เออ่
อกาบเด้
ห้า
แน่ก็คือหลายสิบจ้ะมัน มันก็สิบ อัน
อ่ะน้ำก่อนก่อนเอาหมกถั่วให้ก่อนลูกก็อยากนมเอามาเรา
ยังไงนะ
เบิ่ง
จบคงก่อนใส่นี่
อัน มัก
อืม
ตากินไปป้าเด้อส่งก็น้องไปกินนมก่อน
อัน ข้าวข้าวผัดข้าวผัดก็หาบ่มักสลีก็
เออ
เอออัน
หา
โอ้ยอีอันนี้ก็จะเฮ็ดอะไร
เออ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นนะสิบ
กระปุ่นสิบ
พอดีเช้า
บดสี่สิบไปละกู
มีมียังแน่จะอะไรมาด่วน
ห่อกาบ
กระปุ่นกระปุ่นนับกระปุ่นอันหนึ่ง
เออ
ห่อกาบอีกหนึ่ง
ห่อกาบอันหนึ่งแล้วก็ อันข้าวผัดอันหนึ่ง
มัก ข้าวผัดอันหนึ่งมะม่วงเด้ออืม
เออหมกม่วงอันหนึ่ง
อืม
แล้วก็กับอันหมักถั่วอันหนึ่งแล้วก็อันนั้นอันหนึ่ง
อืม อันหนึ่งเนาะ
เออเด้อขอสิไล่บาดนี้
อืม
ห่อกาบนะฮะ
อืม
ข้าวผัดหา
อืมสิบ
พอดีสิบ
อืม
ข้าวปุ้นสิบ
อืมเก้า
เช้า หมกม่วงสิบ
อืมสามสามสิบอืม
สามสิบ อันนี้ หา
ห้า
อันนั้นพอดีสี่สิบ
สี่สิบ
เออ
อ่า
ขอละว่าอันละสิบ
เนี่ยยังเฮีย
เขาก็ได้ว่าอันละสิบเถอะดอกคนละไหลอันสิบอันสิบ
บอกเออ
<laughs>
คอยก็ลืม
เพราะว่าอันละสิบ
เอาบ่ค่อย
คนละไหลอันสิบอันสิบมันพอดีหาสิบมาซะ
เออ เออ
อ่าขอบใจขอบใจ น่าเอาแต่ละพ่อบลุ
อ่าสิบห้าเนาะ
โอเค
มักถั่วจะยังมัน
นั่นบ่
อันนี้ด้วยค่ะ
หนึ่งเด้อ
เออสิบเนาะ
เออเก้า
เป็นหวานนี่เด้
พัน
สิบเก้า
สิบ เก้า
โอกาบ
คือมาแต่เช้าพี่น้องวันนี้เนาะ
สามสิบสามสิบห้า
เจ้าหา
ยายสมนาคาขึ้นหรอ
อันนั้นเด้มะม่วงลานคอยเด้ มะม่วงมะขามมันเด้ก็สิบ
บักม่วงอะเด้
เออ
พัน
สิบเก้าสามสามสิบห้าเนาะ
เออสามสิบห้า
เนาะใบแสนต่อข่อยใบห้าสิบไปดอก
เออได้แสน
อืมสามสิบห้า
ไปเลย พักกล่องเขา พักไว้ไปครับ
เขาเอากล้องมาส่งคืนเลยพี่น้องโอ้ รายเงินกันสนั่นพันพื้นเบิดประมาณแสนกว่าพี่น้อง ยายเรียบอืมยายเรียบรายเงินยังยายเรียบ ผู้คุ้มค่าน้องเฮงจังมานี่เนาะ เอาแบบนี้แหละมาคู่มือแล้วก็ซื้อบ่ไหวบ่ซั่น อือมาคู่มือก็จมบ่มาก็จมเนาะ มาคู่มือเพราะบ่มีเงินซื้อเพราะว่า เอาแม่จะเอาตัวสองตัวบ่ปลาดุกน่ะ
บ่ได้
เออ เออเออเออ เอาไปค้างไว้นี่
ซื้ออีกติดบวช
ไปแล้ว มะม่วงของลูกกูได้ละได้ของน้องหมูได้น่ะได้ ที่ไหนตื่นมาผัดหญ้าก็ตะเพิดตะพื้ออีก ไปพี่น้องเขาจะไปสายอื่น เขาเจ้าก็ไปคู่มืออยู่เขาเจ้าบ่ได้มาสายนี้ พูนพวกแง่ไข่หมด เฮาก็เบิดร้อยกว่าบาท ไปเลยพี่น้องเด้อพอๆกันอีกคลิปใหม่พี่น้อง